มาแล้วมาแล้วจ้า มีพี่ๆสอบถามกันมาเยอะเลยนอกเหนือจากราวผ้ามีชั้นสำหรับวางตะกร้าผักตบโดยเฉพาะเลยไหมให้แล้วนะ
น ทำ
เป็นชั้นวางแบบพับได้พร้อมตะกร้าผักตบ2ใบให้เลือก2โทนสีเหมือนเดิมเคลือบกับไม่เคลือบไปเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ1เซตประกอบไปด้วยชั้นพับได้1ตัวตะกร้าผักตบ2ใบชั้นแบบพับได้สามารถหิ้วโยกย้ายเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกสบายเลยวิธีใช้งานก็ง่ายแสนง่ายเพราะชั้นประกอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้จากที่เราหาตำแหน่งการวางได้แล้วตัวชั้นวางของลงมาวางประกบกับแผ่นไม้ด้านล่างให้ลงล็อกแบบนี้ทั้ง2ชั้นก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว
มี รับ ตัว ส่วน หลัง ดึง
พอเราได้ตัวชั้นวางของแล้วทีนี้ก็นำตะกร้าผักตบที่มีไปให้ในเซตมาวางบนชั้นได้เลยง่ายไหมบอกเลยว่าง่ายมาก
ง่าย
ใครที่กังวลสินค้าต้องไปประกอบเองตรงนี้สบายใจหายห่วงได้เสร็จแล้วเราก็จะได้ชั้นวางสวยๆพร้อมใช้แบบนี้เลยค่อนข้างเป็นชั้นอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายของชั้นกำลังพอดีต่อการใช้งานนำมาวางคู่กับราวผ้าก็คือปังสุดเหนือจากผ้าที่เราแขวนก็จะมีเสื้อผ้าที่เราต้องพับเก็บโดยเฉพาะอันนี้ก็คือเหมาะเลยเป็นชั้นสำหรับเก็บเสื้อผ้าพับผ้าโดยเฉพาะได้เลย
พอเสร็จ จริงๆ ขนาด นอก นี่ ใช้ สวยงาม
เป็นระเบียบหยิบใช้งาน